สวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thai Style By Dao ค่ะ ตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้วนะคะ ดาวจะมาพูดถึงเรื่องการลางานระหว่างประเทศ denmark และประเทศไทย อันนี้สำหรับบางบริษัทในประเทศไทยนะคะ ดาวไม่ได้เหมารวมทุกบริษัทนะคะ แต่ส่วนใหญ่ดาวที่ดาวเคยได้ยินหรือได้ได้เจอ ที่ดาวเคยได้ยินดาวจะได้ยินแบบนี้ สำหรับการลางาน ไม่ว่าจะเป็นลาป่วยลากิจหรือลาไปไหนก็ดีนะคะ ที่ denmark เขาบริษัทที่ denmark เขาไม่มีสิทธิ์ถามนะคะ หัวหน้างานไม่มีสิทธิ์ถามเราว่าคุณจะไปไหนเมื่อไหร่ทำอะไรยังไง แม้กระทั่งลาป่วยนะคะ ลาป่วยเขาก็ไม่มีสิทธิ์ถามว่าเมื่อไหร่คุณจะหายป่วย แล้วถ้าเกิดว่าเขาป่วยหลายวัน ทางบริษัทสามารถ ให้ พนักงานคนที่ลาป่วยต้องมีใบรับรองแพทย์นะคะ เขามีสิทธิ์อันนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะบอกเรานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดป่วยแค่วันสองวันนะไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ประเทศ denmark เขาจะมี holiday ให้นะคะห้าอาทิตย์ แล้วก็ มีสิทธิ์ลากิจได้หนึ่งอาทิตย์ก็คือได้ทั้งหมดหกอาทิตย์นั่นเองค่ะ แต่ประเทศไทยตอนนี้ดาวไม่แน่ใจว่าเขามีพักร้อนให้กี่วันสำหรับหนึ่งบริษัทนะคะ แต่ละบริษัทน่าจะแตกต่างกัน ดาวเคย <laughs> อยู่บริษัทโรงงานมาก่อนนะคะ ก็กว่าจะลางานได้แต่ละทีไม่ไม่ว่าจะเป็นลาป่วยลากิจหรือลาไปไหนนะคะ หัวหน้างานจะถามตลอดเลยว่าคุณจะไปไหนยังไงเมื่อไหร่เมื่อไหร่คุณจะกลับมา อันนี้ที่ denmark เขาไม่มีสิทธิ์ถามนะคะทุกคน แต่ที่ประเทศไทยเขามีสิทธิ์ให้ลา มีพักร้อนให้ แต่กว่าจะลาได้แต่ละทีก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาจะต้องให้ สิทธิ์ลาพักร้อนเรานะคะ เพราะว่ากว่าจะลาได้แต่ละทีนี่โอ้โหยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน บรรยากาศการคุยไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ รีแลกซ์ชิลๆไปเพราะว่าคิดว่าไม่น่าจะยุ่ง เพราะตอนนี้จะห้าโมงแล้ว <laughs> บิลมีอยู่ สี่บิลนะคะ ลูกค้าโทรมาสั่ง อ้าว ขออนุญาตพูดต่อ แล้วที่ denmark เนี่ย เขามีเขาเรียกอะไรนะ work life balance ที่ denmark เขาจะมี work life balance นะคะ ก็คือการหาความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัว ลดผลการกระทบจากการแบกรับภาระหน้าที่การงานมากเกินไป เป็นการทำงานแบบรูปแบบใหม่นะคะ ที่เชื่อว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องทุ่มเทเวลาให้กับงานที่เสียไปทั้งหมดนะคะ แต่คุณสามารถแบ่งเวลาสำหรับการพักผ่อนดูแลสุขภาพอยู่กับครอบครัวแล้วก็ทำงานอดิเรกไปด้วย Google ใช้ Google คือประมาณนี้มันจะประมาณนี้เขาจะไม่ทำงานมากเกินไป เขาจะต้อง อ่า ให้ความสมดุลกับครอบครัวด้วยนะคะทุกคน ครอบครัวไหนมีลูก เขาก็จะให้สิทธิ์คนที่มีที่มีลูก ก่อน อันนี้เรื่องจริงเลย อ่ะเสร็จแล้ว แล้วน้อยมากนะคะที่ว่าคนที่เขาทำงานแล้วให้แล้วให้พ่อแม่เราเป็นคนดูแลจะไม่ค่อยมี ที่นี่ส่วนใหญ่ พ่อแม่ทำงานช่วงเช้าเอาลูกไปเอาลูกไปโรงเรียนไปฝากสถานเด็กเลี้ยง แล้วก็ไปรับตอนเย็น แต่ถ้าเกิดว่าลูกป่วยลูกไม่สบายแล้วทางโรงเรียนก็โทรไปถาให้ไปรับลูก เขาสามารถลาออกเอ่อลาลางานแล้วไปรับลูกได้เลยนะคะโดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆ อันนี้คือเขาให้สิทธิ์ที่สำหรับคนที่มีครอบครัวเต็มที่ ไก่ผัดเม็ดค่ะ เมื่อกี้ไปห้องน้ำมาไอ้ใบรับไอ้ไอ้ใบเลยรับออเดอร์ เอ่อสามบินเวลาเดียวกันนะคะทุกคน มีอาหารหลักหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้จะเป็นแกงแดง มีแกงแดง นี่แกง แกงกะหรี่ ผัก ถ้าเกิดออเดอร์ไหนมีแกงให้ทำแกงก่อนนะคะ ปอเปี๊ยะสอง หนึ่ง สี่หก
Ja, det kan du tænke dig. Ja, vi ses omkring her omkring sytten tredive.
มันฝรั่งเราต้มแล้วนะคะ ช่วงระหว่างเรารอเราก็ทำเมนู ต่อไปเตรียมไว้เลยค่ะ เรากำลังจะเตรียม แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานไก่ ตอนนี้ คือ
Så en kort til Brian.
ตอนนี้คือห้าโมงสิบสองนาทีนะคะ
Nej. Det er en god kaj og ris eller nødder.
นี่คือเวลาที่เราเริ่มยุ่งแล้ว
Bare sådan en enkelt. Her. Og cirka klokken halv. En gang. To sekunder. Der er en god kaj som kvarter. Hvad siger du til det?
Sådan en gang
En rød karry en kylling.
Ja,
Bare til vi går med en rød lige nu. Et kvarter.
ja,
Det skal være ris eller nødder til to nødder til. Så en gang ruller. Det er hundrede og fyrre. Ja. Måske en her chip.
ครั้งที่แล้วก็แบบนี้นะทุกคน
Du får en kort til Brian. Nej, cirka en halv time, kvart i, kvart i seks.
ผัดมาม่านะคะ ผัดมาม่าไก่ อันนี้คือผัดมาม่าไก่นะคะ อันนี้คือลูกค้าสั่ง extra sauce นะคะ ซอสต้องเยอะ เป็นลูกค้าประจำนะคะ อันนี้แปลว่า extra sauce
สวัสดีครับ หกพันสี่ร้อยห้าสิบสองครับ